สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ พระยอดนิยมแรงเนี่ยมาพบองค์แรกเลยครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับคือเป็นพ่อท่านคล้าย เป็นพิมพ์หลังหนังเอ้ย พิมพ์ในตัวหนังสือเลยฐานนะพี่ พี่ลองพิมพ์เข้าไปหาดูครับ แล้วพี่ดูเนื้อแท้ตาเปล่านะ พี่ดูอุดอุดกิ่งดูเนื้อครับ แท้ตาเปล่าไหม ถ้าใครดูไม่ชัดคือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะทางท้ายนี่ขอ สองพันห้าร้อย ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะพี่ เป็นพิมพ์เฉลิมพลนะครับ คือที่ที่ผมเคยลงแบบเป็นเนื้อทองเหลืองครับแต่นี่เป็นเนื้อเมฆพัดเลยนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อเมฆพัดแห้งแก๊กครับ แล้วพี่ดูเนื้อหา อยู่ในกรอบเขาเลี่ยมกรอบเก็บไว้เลยนะครับ แล้วผ้าสวยนะพี่ พี่ดูเนื้อ หายากนะพี่เนื้อเมฆพัดไอ พิมพ์นี้นะ เป็นพิมพ์เฉลิมพลนะครับพี่ลองพิมพ์หาดูครับเป็นปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้ขอ สามพัน ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่นะพี่ องค์นี้น่าจะหล่อวัดนะครับ พี่ดูหน้าดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว ดูรอยช่อด้านล่างครับ ชัดเจนนะพี่ องค์นี้ขอ สองพันสองร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่ เป็นเขาเรียกเป็นพิมพ์ใบอะไรครับ เขาเรียกพิมพ์ใบอะไรครับ ผมก็จำไม่ได้แต่เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ แล้วแท้ตาเปล่านะครับ พี่ดูเนื้อดูดินครับ เขาเลี่ยมเก็บไว้เลยนะพี่ พี่ดูเนื้อเมฆพัดแห้งเก่านะครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะพี่แล้วองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ แล้วพี่ดูไม่มีรอยประกบนะครับ คือพันปั้น หุ่นทีละองค์นะครับ แล้วผ้ายังสวยนะพี่องค์นี้ไม่สึกเลย สึกนิดหน่อยผิวเปิดนิดหน่อยครับพี่ดูไม่มีตะเข็บไม่มีตะเข็บนะครับ พี่ดูยันเป็นเส้นเลยนะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ เป็นหลวงพ่อทับวัดทองนะครับ พี่ดูความแห้งความเก่าครับ พี่ดูพันปั้นยันเป็นเส้นเลยนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ องค์นี้ เป็น เนื้อนวะนะครับแต่นั่นพี่ ผมว่าเนื้อนวะนะครับ คือก็ผมว่าไม่ถึงกับนวะนะ พี่แล้วพี่ดูด้านหลังครับ เพราะมีผิผิวไฟครับพี่ดูผิวไฟยังติดอยู่เลยครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงดูดินเบ้าครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ เนื้อนวะไหมครับ พี่ดู แล้วพระสวยนะพี่ ผิวช่อด้านล่างครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะพี่ แล้วองค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ ดูดินเบ้าติดครับ ดูด้านหลังครับ ถ้าพวกพี่ดูไม่ทันคือโทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ดูรอยช่อครับ คือถ้าพวกพี่เห็นพระแท้พระเก่าบ่อยๆนะครับจนชินตาชินตาคือ ไม่ไม่ต้องส่องก็ดูรู้นะครับ ถ้าคนที่ศึกษาจริงๆนะครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ พี่นี่ผมไปได้หลังหนังสือนี้มา ผมได้มาคู่เลยนะพี่ เดี๋ยวผมให้ดู พี่ดูเซียนวิ่งก่อน พี่ดูหน้าดูตาท่านแล้วพระโคตรสวยอะพี่ ผมได้มาคู่เลยนะครับ ดูตัวตัดความเก่าครับ พี่ดูเซียนวิ่งครับ แล้วดูเนื้อหาดูจีวรท่านครับ รอยปั๊มชัดเจนนะพี่ นั่นที่ซอกคอพี่เห็นเซียนไหม เขาบอกเขาเก็บเก่าเก็บเดิมเลยนะเขาไม่ลอยใช้เลยนะครับเขาไม่ใช้เลย แล้วพี่ดูด้านหลังครับ แท้ตาเปล่านะครับผมว่านะ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ แล้วมาดูอีกองค์ครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ แล้วพระยังสวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้มาเลย เขาเก็บเก่าเก็บเดิมมาเลยนะพี่ พี่ลองพิมพ์หาดูว่าเป็นพิมพ์ หน้าโนหูกลางไหมครับพี่ลองพิมพ์หาดูนะเป็นปีศูนย์ห้า พี่ดูหน้าตาอย่างนี้ครับแล้วพี่ดูความคมครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ องค์นี้ก็ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อไปนะพี่ แล้วเป็น เนื้อออกสำริดไหมครับ แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งครับดูฝุ่นนะ พี่ดูนินเบ้าแท้ดูง่ายนะพี่ เป็นหลวงพ่อไปนะครับ สายเหนียวนะครับพี่ดูรอยประกบชัดเจนนะ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะพี่ เม็ดเดือด ช่อด้านล่างนะครับพี่ดู รอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว องค์นี้ขอสองพันแปดครับหลวงพ่อไปนะครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกรุ่นหนึ่งนะพี่ แล้วพี่ดูเนื้อหา ดูข้ามน้ำทองครับ พี่ดูเนื้อหาดูความแห้งครับ นี่ถ้าคนดูพระเก่งๆคือแท้เลยนะพี่ พี่ดูเนื้อหาขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ พี่ดูรอยประกบตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ ช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสามพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือนะพี่ องค์นี้เป็นบล็อก บล็อกคางขีดนะครับ แล้วพี่ดูความคมดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูความคมครับ พี่ดูรอยปั๊ม ลมดำแห้งนะครับ พี่ดูรอยปั๊มรอยปั๊มรอยกระแทกนะครับ รอยงัดจากนี้นะครับ พี่ดูตัวด้านด้านหนังตัวหนังสือด้านหลังครับ องค์นี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ตัวทอนะพี่ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูตัวทอครับ เห็นเสี้ยนวิ่งไหม พี่ดูความคมดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ พี่รอยปั๊มไหม พี่ดูเสี้ยนวิ่งที่พื้นผิวครับ เป็นตัวทอนะพี่ พี่ดูรอยงัดจากใต้ฐานตรงนี้ครับ ตัวตัดครับ เป็นตัวทอเสาอากาศนะครับ เดิมๆเลยพี่ องค์นี้ขอ สองพันเจ็ดร้อย เหมือนกันครับ ต่อไปครับ นี่พี่ พี่เคยเห็นหรือเปล่า ผมก็ตั้งแต่ผมเล่นพระมาผมเพิ่งเคยเห็นองค์แรกนะครับ จริงคือเป็นพิมพ์เตารีดนะพี่ แต่ว่าคือไม่ไม่มี คือถ้าเตารีดธรรมดาคือจะมีนี่ใช่ไหม แต่นี่คือมีแต่องค์พระครับ พี่ดูคาบทองปิดทองเก่าเดิมเดิมเลยนะครับ แล้วอยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะพี่
เนี่ย หัวอะไรมึง
พี่ดูด้านหลังครับ เลี่ยมกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว นั่นที่นี่คือเป็นรอยติดทองนะครับ องค์นี้ limited ขอ สามพันเจ็ดร้อย ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่านะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ
ยางก็สร้าง เกียร์ก็สร้างก็อย่าย่ำย่ำก้อนสองน้ำ น้ำ ข้าวนะ เออใช่
พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ อยู่ในเลี่ยมจับขอบเก่านะครับ องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ